สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมนะ อ่าก็ทักทายกันเนาะ วันจันทร์นะครับ ก็วันนี้นะครับ นะผมก็ อ่ามาธุระนะฮะเรื่อง เงินเงินทองทองนะครับผม อ่าก็เดี๋ยวจะมี เซอร์ไพรส์นะครับ นะ จะมีเซอร์ไพรส์ อ่า รายละเอียดนะพี่น้องน่าจะเป็น รอทางแม่มาต่อยมาก่อนนะครับ ก็เมื่อวานนะครับ เห็น เอฟ ซี หลายท่านเนาะ จะพูดอะไรก็อัพอัพอึ้งอึ้งนะครับนะ มัน มันไม่ตื่นเต้นนะครับ เอฟ ซี นะ ก็เรื่องมันมีอยู่ว่านะครับนะ มีทางคุณยาย ยู เอส เอ นะครับผมอ่า ได้ อ่า มอบเงินให้นะครับ ส่วนจะเป็นของใครนั้น นะก็รอฟังจากแม่มาต่อยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้คุยด้วยนะครับมีแต่แม่มาต่อยเป็นคนคุยนะครับผม อ่า นะผมก็เลย อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งนะครับพูดไม่ได้นะครับเพราะว่าผมไม่รู้รายละเอียดนะครับผม เนาะ อ่าแต่จะมีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับเซอร์ไพรส์ใครนั้นก็รอฟังนะครับผมตอนนี้ก็แม่มาต่อยก็เข้าไปเอาเงินอยู่ครับนะ อ่ะ <coughs> ก็ วันนี้นะครับนะก็มาเอาเงินแล้วก็ไป ซื้อน้ำมัน นะครับผม เนื่องด้วย ที่บ้านนะฝนตกลงมานะครับ น้องพารวยก็ออกงานนะครับ รีบไถของตัวเองก่อนนะครับผม ไถอยู่ที่บ้าน แล้วก็ไถนานะให้มันแล้วเสร็จนะครับผมก็ หลายที่หลายทางเนาะ นะทาง อยู่บ้านห้วยเบือกด้วยนะครับ ก็จะไปไถนะ <coughs> งานเยอะครับช่วงนี้นะครับถ้าฝนตกลงมาแล้วเนาะนะ ก็ส่วน ชาวบ้านเนาะไปหาอึ่งเมื่อคืนนะครับก็ น่าจะไม่ได้เยอะนะครับเพราะว่าฝนนี่กว่ามันจะอิ่มตัวเนาะดินกว่ามันจะอิ่มตัวนะครับอ่ามันก็ ไม่มีน้ำนะครับแต่จะได้อยู่นะฮะ เอฟ ซี อึ่งตกอ่างนะครับ อึ่งตกอ่างมันเป็นอะไรเออเป็นยังไงนะฮะอึ่งตกอ่างนี่ก็คือนะ เอ่อเวลาฝนตกลงมาเนาะ นะครับมันจะไป ค้างอยู่ที่แอ่งหินนะครับนะแล้วอึ่งมันลงไปนะร้องนะครับนะเขาเรียกว่าอึ่งตกอ่าง <coughs> นะ ก็ขอขอบคุณนะครับ คุณยายจาก ยู เอส เอ นะครับที่มอบเงินให้ นะ อ่า น่าจะเป็นทาง ทางเพื่อนๆนะครับผมอ่า นะ ส่วนของผมนะครับผม ก็ เอฟ ซี หลายท่านนะครับคอมเมนต์มาทำไม ช่างพงไม่ได้เลยนะครับ ก็ได้ครับผมส่วนของผมก็ได้นะฮะ เอฟ ซี นะได้อยู่ไม่ใช่ว่าไม่ได้นะครับ อ่าก็ค่าน้ำมัน <laughs> นะครับผม นะคุณยายจาก ยู เอส เอ เพิ่นนะครับผมอยากจะร่วมทำบุญ นะครับผมไป ทาง ประเทศเพื่อนบ้านนะครับนะก็เลย ส่งเงินมาให้นะฮะให้ทาง น่าจะเป็นทางแอดไนนะครับนะไป ทำบุญให้เพิ่นนะครับตามที่จุดประสงค์ของเพิ่นได้บอกมาเนาะ อ่า ผมก็ได้ยินแบบนี้นะฮะ เอฟ ซี ได้ยินแม่มาต่อยคุยเนาะ นะครับเดี๋ยวแม่มาต่อยจะมาแจ้งรายละเอียดอีกทีนะครับว่าให้ใครบ้างทำอะไรบ้าง นะครับผม อืมชัดเจนเนาะพี่น้องแบบนี้เนาะ บ่ได้อ้ำอึ้งเด้อ เอฟ ซี ครับ อืม ฝนน่าจะตกทั่ว ฟ้าทั่วเมือง นะฮะ มาแต่งอยก็ตกอยู่เนาะ ทุกที่ครับนะที่ฝนตกนะครับ อ่า เมื่อสักครู่ก็ขี่รถมานะก็เห็นชาวบ้านเนาะกำลังพากันตัดลำมันอยู่นะฮะ ทำการปลูกมันสำปะหลังเนาะ เอฟ ซี เอ้ยขึ้นหน้าออกมาแต่เนาะ นะครับ วันนี้ถ้าตกอีกนะครับ น่าจะได้ไปส่องอึ่งนะครับเพราะว่า ฝนที่ตกมาเมื่อคืนเนาะมันทำให้ดินเริ่มเริ่มอิ่มตัวนะฮะนะ แล้วก็ถ้ามันซ้ำลงมาอีกในวันนี้ อึ่งออกเยอะแน่นอนนะครับ เมื่อคืนนี้ก็น้องไอเดียเนาะไปส่องนะครับ <laughs> ส่วนผมก็ว่าจะไปส่องนะครับดูท่าทางแล้ว มันน่าจะไม่ได้นะครับผม นะอ่ะก็ประมาณนี้ครับนะเจอกันใหม่ นะครับผมคลิปสั้นๆก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับ